สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังตรงกับวันที่ 21 ธันวาคม 2024 นะครับ ฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทคัพนะครับฤดูกาล 2024-25 นัดที่ 7 เนี่ย จะระเบิดแข้งขึ้นในนัดที่ 7 เนี่ยเดือนกุมภาพันธ์นะครับ จะเป็นช่วงวันที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 แล้วก็ที่ 11 และที่ 12 นะครับ จะ อยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับตามตารางที่แอดมินนำมาเสนอเลยครับ คลิปนี้จะถูกอัปโหลดขึ้นในวันที่ 30 ธันวาคมนะครับ 30 ธันวาคม 2024 นะครับส่งท้ายปีเก่านะครับ ก็ปี 2025 เนี่ยโอ้มีหลายทัวร์นาเมนต์นะครับที่น่าติดตามนะครับหนึ่งในนั้นก็เนี่ยเป็นการลุ้นเข้ารอบของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับในกลุ่ม A เนี่ย โยโกฮาม่าแมรินอสเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมี 13 แต้มโดยผลงานที่ดีทีเดียวนะครับแข่ง 4 ชนะ1ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 13 แต้มเท่ากับกวางโจวนะครับ 13 แต้มเท่ากัน วิวเซลโคเบะนะครับ แชมป์เจลีกนะครับถือว่า มาฮอตมากเลยนะครับแชมป์เจลีก แข่ง 6 ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 เท่ากันเลยนะครับ 13 แต้มระดับที่ 1 ถึงที่ 3 ของกลุ่ม A เนี่ย แต้มเท่ากันเลยนะครับ ก็จะเอาทั้งหมด 8 ทีมนะครับเข้ารอบนะครับเข้ารอบในแต่ละสายของกลุ่ม A และกลุ่ม B แล้วไปไขว้กันอีกทีหนึ่งแล้วจับฉลากออกมานะครับในรอบ 16 ทีมมันเป็นรอบน็อกเอาท์อีกทีหนึ่ง อันดับที่ 4 คือคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ 12 แต้มนะครับ ตามด้วยโปฮังสติลเลอร์ครับ9แต้มและยะโฮ8แต้มนะครับ เชียงไฮ้พอร์ตลำดับที่ 7 นะครับมีอยู่ 8 แต้มเท่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมี 8 แต้มบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยจะพบกับอุนซานฮุนไดนะครับ ในวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับเวลา 19 นาฬิกานะครับจะเปิดช้างอารีนาสเตเดียมนะครับ แล้วก็ เชียงไฮ้เซินหัวเนี่ยอยู่อันดับที่ 9 นะครับมี 7 แต้มนะครับซานตงไทซานเช่นกัน 7 แต้มเนี่ยก็ พยายามไล่ขึ้นอันดับที่ 1 ถึงที่ 8 นะครับเนื่องจาก 1 ถึง 8 เนี่ยจะเข้ารอบนะครับ9ถึง 12 จะตกรอบนะครับ อุนซานฮุนไดเนี่ยมี 3 แต้มนะครับโอ้โหไปเจอกับบุรีรัมย์ ถือว่างานหนักเลยนะครับบุรีรัมย์ ได้โอกาสก็เก็บ 3 แต้มนะครับเพื่อการันตีการเข้ารอบซะหน่อยหนึ่ง ก็จะได้ 11 แต้มว่าอย่างนั้นเหอะถ้าสมมุติว่าชนะอุนซานฮุนได แล้วก็เซนทรัลโครสนะครับ มีอยู่ 1 แต้มนะครับไม่มาเลยครับเซนทรัลโครสเนี่ย ตอนแรกก็อุนซานฮุนไดว่าจะไม่มาเลยนะครับเพราะว่าสถิติเนี่ย แพ้รวดเลยครับแข่ง 5 พอมานัดที่ 6 เนี่ยชนะ เก็บ 3 แต้มในล่าสุดได้ นี่คือกลุ่ม A นะครับ มาดูตารางการแข่งขันของกลุ่ม A นะครับ ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับตรงกับวันอังคารนะครับคู่แรกนะครับเซ็นทรัลโค้ดพบกับยะโฮนะครับเวลา 15 นาฬิกานะครับ วิเซลโคเบะนะครับแชมป์เจลีก1ต้อนรับการมาเยือนของเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับวันที่ 11 กุมภาพันธ์เช่นกันนะครับ ตรงกับเวลา 17 นาฬิกา โปฮังสตีลเลอร์นะครับต้อนรับการมาเยือนของคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ วันเวลาเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ 17 นาฬิกาวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ซานตงไทซานนะครับพบกับกวางโจวนะครับ วันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 19 นาฬิกานะครับตามด้วยโยโกฮาม่าแมรินอสต้อนรับการมาเยือนของเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับ วันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์เวลา 17.00 ปิดท้ายด้วยวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์เวลา 19 นาฬิกาครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของอุนซานฮุนไดนะครับ ก็เรามาลุ้นนะว่าบุรีรัมย์นะครับ จะรักษา 1-8 อยู่ในลำดับโซนเข้ารอบได้หรือไม่นะครับ นัดที่ 7 นี่มีคำตอบนะทั้งหมดจะแข่งกัน 8 นัดนะครับ ก็บุรีรัมย์นะครับนิด้าโพลนะครับสำรวจออกมาแล้วเป็นทีมที่ขวัญใจมหาชนของเมืองไทยเลยครับ 35% นะครับจากการสำรวจ สุ่มตัวอย่างมา 1,000 กว่าท่าน 1,028 ท่านหรืออย่างไรนี่แหละฮะ ปรากฏว่า 35.xx% นะครับ ติดตามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่แน่ใจนะครับเมืองทอง 10% 10.8% นะครับ ก็ ไม่แน่ใจก็หนึ่งในนั้นเขาไม่ได้มาสำรวจแอดมินด้วย ก็ถือว่าเป็นทีมขวัญใจมหาชนด้วยตัวเลขสถิติทางนิด้าโพลนะครับผม มาดูกลุ่ม B นะครับกลุ่ม B อันดิลานนะครับ ก็ยังนำเป็นจ่าฝูง 16 แต้มตามด้วย อันอาลีอัสซาอุดีนะครับ 16 แต้มเท่ากันนะครับ อันนัสเซอร์ 13 แต้มก็ไม่น่ามีปัญหาครับทีมเหล่านี้น่าจะอยู่ 1-8 นะเข้ารอบในท้ายที่สุดอยู่แล้วแหละอันซาร์นะครับ 12 แต้มอันวาร์11 แต้ม เปอร์เชโปลิสขออภัย 6 แต้มโอ้ห่างไปเลยนะเปอร์เชโปลิสนี่ มันห่างจากอันดับที่ 5 5 แต้มนะไหม อาเลยาน 5 แต้ม เอสเตกรัน 5 แต้ม ปักตะกอ 4 แต้มอัลกาลาฟา 4 แต้มอาร์ไอ 2 แต้มแล้วก็อาร์โซตา 2 แต้มนะครับ ก็คาดว่าลำดับที่ 1 ถึงที่ 5 นี่น่าจะเข้ารอบแน่นอนนะครับ แต้มขาดแล้วแต้มขาดจากลำดับที่ 6 แล้วดังนั้น 6 7 8 9 10นี่ครับลำดับที่ 6 ถึง 10โอ้โหกลุ่ม B นี่เบียดกันมาเลยครับลำดับที่ 6 ถึง 10 นะครับ ก็ขออีก 2 ทีมนะครับเพื่อขออีก 3 ทีมเหมือนกันเพราะว่า1 ถึง 5นะแต้มขาดแล้ว ขออีก3ทีม ขออีก3ทีมเพื่อให้ได้ครบ8เข้ารอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ เราเป็นน็อกเอาท์กันนะครับโปรแกรมการแข่งขันจะเตะก่อนกลุ่ม A นะครับจะเตะก่อนจะเตะอยู่ในช่วงวันจันทร์ที่3กุมภาพันธ์และ4ถึง5นะครับผม เอาไอนะครับต้อนรับการมาเยือนของอาเลยานก่อนนะครับเวลาก็3ทุ่มตามในเวลาประเทศไทยวันจันทร์ที่3กุมภาพันธ์ เอสเตกาลันนะครับต้อนรับการมาเยือนของอัลซอต้านะครับ5ทุ่มนะครับวันจันทร์ที่3กุมภาพันธ์เช่นกัน อันซาต้อนรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงครับอาซาลีอาซาอุดีนะครับ เวลา 23 นาฬิกาวันจันทร์เช่นกันนะครับวันจันทร์ที่3กุมภาพันธ์ อันนัสเซอร์นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันวาสตรงกับวันอังคารที่4กุมภาพันธ์เวลา 01:00 นนะครับ อันกาลาฟาวต้อนรับการมาเยือนของปักตะกอนะครับ5ทุ่มของวันที่4กุมภาพันธ์ ปิดท้ายด้วยอานีลานะครับต้อนรับการมาเยือนของเปอร์เชโปลิสนะครับตรงกับวันพุธที่5กุมภาพันธ์เวลา 01:00 นนะครับ โอเคนี่คือตารางการแข่งขันทั้งหมดนะครับของ AFC Elite ครับ ฤดูกาล 2024-25 นัดที่7นะครับจะขึ้นนัดที่7ว่างั้นเถอะ ก็ ปีหน้า 2025 เนี่ยทัวร์นาเมนต์เยอะมากนะครับเยอะเยอะจริงๆครับติดตามช่องแอปไปเรื่อยๆนะครับจะไม่ให้พลาดสักทัวร์นาเมนต์นะครับที่ เป็นทัวร์นาเมนต์ชั้นนำนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ